แล้วผมจำได้ว่าผมเคยพูดเรื่องศักดิ์ศรีมา ศักดิ์ศรีนี่สำคัญมาก และผมก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน ท่านผู้ชมหลายท่านผู้ชมเนี่ยตอนนี้เริ่มรู้แล้วเนี่ย ว่าไอ้ดาราดังๆที่มาเมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้รักประเทศไทยนะ มันไม่ได้รักประเทศไทยนะ อาจจะมีกรณีคนบางคนนั่นเองที่ชอบประเทศไทยชอบกินอาหารไทยแล้วบอกเลยมาต้องกินอันนี้ อันนั้นพอรับได้ แต่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของไอ้พวกดาราเกาหลีมาเมืองไทยเนี่ยมาเอาเงินท่านผู้ชมพวกเราที่โง่ๆ ไปลุ่มหลงหลงไหลกับมัน อย่าไปพอมีดารามานะอย่าไปกงยูมาเนี่ยไม่ต้องไป ไปทำไม โลตัสถึงก็บอกเลยเนี่ยบอกว่าใครอยากพบกงยู ต้องซื้อของนะ60 ล้านบาทมูลค่าทั้งปี มึงจะบ้าแล้วเหรอ ต้องเสียเงินซื้อของสะสมเพื่อพบ ไอ้กงยูไอ้ผิวขาวๆซีดๆขึ้นมาไว้ผมทรงเกาหลีนิดนึง มันก็คงจะได้เงินจากโลตัสเยอะ แล้วมันก็จะมามันก็ทำอย่างนี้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  เฮ้ยทำไมคนไทยแม่งถูกหลอกง่ายจังวะ เกาหลีนี่มันเน้นความสวย แต่มันไม่ได้เน้นความสง่าและความงาม ไม่ใช่ไม่มีนะผู้หญิงที่เป็นดาราเกาหลีที่นิสัยดีๆดูสง่างามก็มีบ้างแต่แม่งน้อยจริงๆเพราะวัฒนธรรมเกาหลีคือวัฒนธรรมที่หลอกลวงคน เมื่อมันหลอกลวงคนเกาหลีได้ คนเกาหลีไปชอบมันแล้วมันก็ออกรายการซีรีส์แล้วก็มาหลอกลวงพวกเราต่ออีกทีหนึ่งเมื่อหลอกลวงพวกเราต่ออีกทีหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วแม่งก็หลอกลวงพวกเราต่อด้วยการมาเยือนแฟนคลับ บ้าแม่งบ้าไปแล้วถ้าคนไทยไม่น่ารักคนเมืองไทยจะมีข่าวขอทานแม่งเยอะขนาดนี้ได้เหรอเราเป็นประเทศที่เปิดกว้าง เราไม่เคยขัดขวางใคร เราไม่เคยดูถูกใคร9 คนใน 10 คน 99 คนใน 100 คนเนี่ยที่ฝรั่งมาเมืองไทยหรือต่างชาติเมืองไทยก็ถามว่า ชอบประเทศไทยตรงไหน 99% ตอบคนไทยชอบคนไทย